ทอตแนมฮอตสเปอร์สโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความคืบหน้าที่ดีในการเจรจากับเปาโลฟอนเซกาเพื่อให้อีกฝ่ายมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของพวกเขาตามการรายงานของ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีสเปอร์มีข่าวกับกุนซือมากหน้าหลายตาตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังพวกเขาแยกทางกับโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นอันโตนิโอคอนเต้ถูกมองว่ามีโอกาสสูงที่จะเข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่ของไก่เดือยทองแต่สุดท้ายการเจรจาก็ล่มลงไป ทั้งนี้ Sky Sports เผยว่าแม้จะมีความคืบหน้าในการเจรจาที่ดีแต่ทั้งสองก็ยังไม่ถึงขั้นทำข้อตกลงร่วมกันแต่อย่างใดซึ่งถือว่าตรงข้ามกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าฟอนเซกาเตรียมเซ็นสัญญาสามปีกับสเปอร์แล้ว สำหรับฟอนเซกานั้นเพิ่งแยกทางกับโรม่าหลังจบฤดูกาลหลังพาทีมจบเพียงอันดับเจ็ดในลีกและไม่มีแชมป์ติดมือเลยนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยถ้าหากกุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมสเปอร์จริงๆมันก็เหมือนกับเป็นการสลับขั้วในตำแหน่งกุนซือของโรม่ากับสเปอร์เพราะก่อนหน้านี้โรม่าก็ดึงมูรินโญ่ไปเป็นเทรนเนอร์คนใหม่แทนที่ฟอนเซกา อันโตนิโอคอนเต้ได้เปิดเผยถึงเหตุผลในการปฏิเสธคุมท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าเป็นเพราะความเห็นต่างในแผนการดำเนินงานระยะยาวของสโมสร คอนเต้เป็นตัวเลือกแรกในการเข้ามาแทนที่โชเซ่มูรินโญ่ก่อนที่การเจรจาจะถูกยุติลงในเวลาต่อมาโดยเดนิเอลเลวีประธานสโมสรได้หันไปทาบทามเปาโลฟอนเซกาอดีตกุนซือโรม่าแทน ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับลากาเซตาเดโลสปอร์ตคอนเต้ได้เปิดใจว่า หากผมหมกมุ่นอยู่กับเงินผมคงอยู่ที่เดิมผมคงยอมรับข้อเสนอและตอบรับสัญญาใหม่ ผมมองที่โครงการของสโมสรแทนและผมก็พร้อมที่จะอยู่บ้านถ้าข้อเสนอที่ได้รับมันไม่น่าสนใจมากพอผมโฟกัสที่วิสัยทัศน์ความซื่อสัตย์และหลักการ โดยทั่วไปผมชอบความท้าทายและน้อมรับมันมาโดยตลอดแม้แต่สโมสรชั้นนำที่ผมไปทำงานด้วยก็ไม่เคยเป็นทีมเต็งก่อนที่ผมจะไปถึง ไม่มีการกล่าวถึงสเปอร์อย่างเจาะจงแต่คำพูดของคอนเต้นั้นตรงกับรายงานก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขารู้สึกว่างานที่ต้องทำนั้นหนักเกินไปหากเทียบกับเม็ดเงินที่จะต้องนำมาจับจ่ายใช้สอยในช่วงซัมเมอร์นี้ การค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ดูเหมือนจะถึงจุดสิ้นสุดหลังมีข่าวออกมาว่าพวกเขาให้ความสนใจในการเจรจากับเปาโลฟอนเซกาเกี่ยวกับตำแหน่งที่ว่างลงดังกล่าวโดยอดีตนายใหญ่ของโรม่าและชัคสตาโดเนตดูเหมือนจะเตรียมเข้ารับหน้าที่ในทีมสเปอร์เร็วๆนี้จากการรายงานของสกายอิตาลี ฟาบิโอปาราติซีผอ.กีฬาคนใหม่ของสเปอร์ยกให้เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับหนึ่งที่จะเข้ามาทำหน้าที่ดังกล่าว ยังต้องรอดูกันต่อไปว่าการตัดสินใจของสเปอร์จะจบลงเช่นใดแต่พวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากุนซือชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบแปด จะทำผลงานได้ดีกว่าโชเซ่มูรินโญ่ มูรินโญ่ยังห่างไกลกับการเป็นบุคคลที่เป็นที่รักในสเปอร์ หลังช่วงเวลาในการคุมทีมของเขานั้นถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ อีกทั้งเจ้าตัวยังบาดหมางกับผู้เล่นตัวหลักหลายคน นอกจากนี้ยังวิจารณ์ในเรื่องสไตล์การเล่นเกมรับของเขา และบรรดาแฟนบอลของทีมอาจไม่พอใจอย่างยิ่ง ที่พบว่าฟอนเซกาดูเหมือนจะเป็นแฟนตัวยงของผู้ที่ขนานนามว่า The Special One ทั้งนี้ในการสัมภาษณ์กับ The Atlantic เมื่อเดือนธันวาคม ฟอนเซกาถูกถามว่าแรงบันดาลใจและไอดอลของเขา และเขาไม่ลังเลที่จะเอ่ยชื่อของมูรินโญ่ เมื่อมูรินโญ่ปรากฏตัว ทัศนคติใหม่นี้ก็ปรากฏขึ้น โชเซ่มีความสำคัญมากเพราะเขาออกจากประเทศ หลังจากกลายเป็นม้ามืดและคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับปอร์โตในปี สองพันสี่ และประสบความสำเร็จอย่างมาก สิ่งนี้เปลี่ยนวิธีที่ผู้คนมองโค้ชอย่างเรา เมื่อมีการประกาศว่ามูรินโญ่จะเข้ามาแทนที่เขาที่โรม่า ฟอนเซกาก็ดูเหมือนจะไม่โกรธเคืองใดๆ และกล่าวว่าเขาเชื่อว่าเขายังคงเป็นผู้จัดการทีมระดับโลก แม้จะมีสถิติที่น่าช็อกกับสเปอร์ โดยเขากล่าวว่ามูรินโญ่เป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม ทุกคนรู้เรื่องนี้ดี และผมมั่นใจว่าเขาจะทำงานได้ดีที่นี่ คาดการณ์ว่าการแต่งตั้งฟอนเซกาของสเปอร์จะได้รับการยืนยันเร็วนี้ และนั่นมันเป็นการเคลื่อนไหวที่บางคนมองว่าอาจจะน่าผิดหวัง หลังจากที่สโมสรเชื่อมโยงกับผู้จัดการทีมชื่อดังในโลกฟุตบอลหลายคนเช่น มาริโซ โปเชติโน ที่เชื่อกันว่าในตอนแรกจะเป็นตัวเลือกแรกของพวกเขาสำหรับการกลับมาที่สเปอร์อีกครั้ง แต่ถึงแม้จะมีรายงานว่าปอเชติโนกระตือรือร้นที่จะกลับมา แต่แปแชร์ก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยเขาไป จากนั้นก็เป็นอันโตนิโอคอนเต้ที่ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับการมารับงานที่สเปอร์ แต่ข้อเรียกร้องของอดีตผู้จัดการทีมเชลซี ดูเหมือนจะใหญ่เกินไปสำหรับเดนิเอล เลวีและการเจรจาก็ล้มเหลวในที่สุด